คลิปนี้เรามาดูการจับเสียมใต้ท้องคานนะครับ เป็นคานทับหลังนะครับ คานทับหลัง รั้วหน้าบ้านของเรานะครับ ตอนนี้ขั้นตอนแรกนะครับ ช่างไก่ก็กำลัง ตีตะปูแล้วก็ขึงเชือกเอ็นนะครับ ขึงพอขึงเชือกเอ็นเป็นแนวเรียบร้อยแล้ว ช่างไก่ก็จะเอาตัว ปูนจับเสียมนะครับ มาโบกเข้าไปนะครับ ให้ได้ระดับตัวเส้นเอ็นนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะได้ โบกปูนขึ้นเป็นสามเหลี่ยมไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ปูนก็ ส่วนผสมก็หนึ่งต่อสี่นะครับ เพื่อที่จะให้มันเหนียวแล้วก็มีทรายปนด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอโบกปูนขึ้นไปแล้วช่างไก่ก็จะเอาสามเหลี่ยมนะครับ มาทาบ ตรงตัวที่จะจับเสียมนะครับ ทาบเสร็จแล้วก็จะใช้ปูนโบกใต้ท้องคานอีกทีนึงนะครับ นี่คือความยากของการจับเสียมใต้ท้องคานนะครับ ค่าแรงก็ เขาคิดกันเป็นเมตรเลยนะครับ พอทาบสามเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะ เอาปูนนะครับมาโบกหรือว่า มาป้ายป้ายป้ายเข้ากับตัวสามเหลี่ยมนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็รีดให้มันเป็นคมเป็นสันนะครับ แล้วก็ยกสามเหลี่ยมขึ้นใน แนวเฉียงขึ้นนะครับ คมสามเหลี่ยมก็จะเป็นเสียมแบบที่เราเห็นตอนนี้นะครับ แล้วก็มาตกแต่งอีกนิดนึงนะครับ ก็จะได้เสียมเพื่อการฉาบปูนในลำดับต่อไปนะครับ